สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำสเต็กเนื้อนะคะจากเนื้อโคขุนนะคะที่ซื้อจากร้านแถวในตลาดบ้านโป่งนะคะตอนนี้เนื้อโคขุนนะคะสามารถซื้อได้ง่ายๆเลยนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีเนื้อโคขุนนะคะหอมใหญ่ขิงแล้วก็กระเทียมนะคะสำหรับผักเครื่องเคียงต่างๆนะคะเราใช้แบบประหยัดนะคะก็ซื้อแบบที่เป็นแพ็คอะค่ะที่เขามีผักรวมอยู่แล้วนะคะบรอกโคลีนะคะถั่วเห็ดต่างๆนะคะแต่ตอนหลังเราไม่ได้ใช้เห็ดนะคะเพราะว่ามันเยอะดูแล้วเยอะนะคะแล้วก็ขนมปังนะคะที่เราทำเองค่ะ เราไม่ได้หมักอะไรเยอะเลยค่ะเนื้อเราใช้แค่เกลือนะคะสำหรับหมักเนื้อเท่านั้นเอง โรยเกลือลงไปนะคะเล็กน้อยนะคะทั้งสองด้านของชิ้นเนื้อค่ะ ตั้งกระทะนะคะใส่น้ำมันใส่เนยลงไปนิดนึงนะคะใส่โรสแมรี่นะคะถ้าใครมีเครื่องเทศอื่นๆก็ใส่ได้นะคะใส่ขิงกับกระเทียมแล้วก็หอมใหญ่ลงไปผัดให้หอมค่ะ เนยลงไปเพิ่มอีกนะคะแล้วก็เมื่อดูหอมใหญ่อะไรพวกนี้ดูแบบว่าหอมขึ้นมาแล้วอะค่ะก็วางเนื้อลงไปค่ะ โรยโรสแมรี่ลงไปอีกนะคะจะได้หอมๆ จากนั้นก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะเพื่อให้ผักสุกนะคะพอดีที่บ้านลูกชายจะทานผักสุกก็ใส่ลงไปเลย การทอดเนื้อค่ะ รอดูว่ามีแบบว่าเลือดที่ซึมขึ้นมาเราค่อยพลิกนะคะอันนี้พลิกเร็วไปนิดนึง นะคะ แต่เนื้อดีอะค่ะไม่ว่าเราจะทอดยังไงมันก็อร่อยนะคะอันนี้ใช้ไฟปานกลางนะคะ มันจะมีเนื้อที่ซึมๆขึ้นมา รอให้เนื้อซึมๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะเราค่อยพลิกนะคะระดับการสุกนะคะก็แล้วแต่ชอบนะคะ แล้วระหว่างรอเนื้อสุกนะคะเราก็ไปทอดไข่ดาวค่ะ ของเราวันนี้ทำเสิร์ฟ2ที่นะคะ ก็ใช้ไข่ดาว2ฟอง พอดูว่าพอสุกทั้งสองด้านแล้วค่ะก็ตักขึ้น แล้วเราก็ผัดผักสักเล็กน้อยนะคะ พอดีที่เตรียมเห็ดไว้ก็เลยไม่ได้ใส่ไปด้วยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเยอะนะคะ ทอดไข่ดาวให้สุกค่ะ ได้แล้วนะคะผักกับเนื้อเสร็จแล้วรอไข่ดาวสุกเราก็มาปิ้งขนมปังนะคะ อันนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ ขนมปังก็นำมาทาเนยให้เรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟกับซอสกับมายองเนสที่ทำเอง เท่านี้เลยค่ะ ขอบคุณที่กดเข้ามานะคะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เรายังมีอีกหลายเมนูง่ายๆเลยค่ะ ที่จะนำมาบอกเล่าให้ฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ